ก่อนนะครับแม่ <laughs> ครับแม่พอดีผมผมมีงานต่อจริงๆครับแม่ ครับ ขอเพลงสวัสดีปีใหม่เหรอครับ อ่าได้ครับอ่ามีโอเค อ่ะอีกสักอีกสักเพลงแล้วกันนะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับ อ่ะอีกเพลงหนึ่งครับอีกเพลงหนึ่งครับแม่ ของพี่เบิร์ด โอเคครับผมมาเพลงสวัสดีปีใหม่นะครับผมเมื่อกี้ แม่แม่ขอมานะครับผม มาใครร้องได้ช่วยกันนะครับ ก็ร้องได้แต่ท่อนฮุกอะครับแม่มีใครร้องได้บ้างไหมครับ อามาท่อนฮุกนะครับผมมา
ครับรถหมายเลขเจ็ดศูนย์แปดสามขยับรถเลยครับ
สวัสดีสวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีเชิญบานให้รักกันนานๆไม่มีเบื่อ
สามโทนด้วยนะ สามโทนนะคะ สามโทน สามโทนอ่ะ สามโทนไหม
ครับแม่
ครับรถหมายเลขเจ็ดศูนย์แปดสามกรุณาขยับรถท่านด้วยครับ
เขาจะเอาสามโทนของของธงชัยไม่เอา ฮะ เขาจะเอาสวัสดีปีใหม่ของสามโทน ไม่ไม่เอา คำบอลก่อนละให้ร้องเพลง ไม่บอก จะตกน้ำเลย ระวังให้ดีระวัง ระวัง คำบอลก่อนละ เดี๋ยวน้องมานี่ค่อยบอก เออเดี๋ยวก็บอกมานี่ก่อน พอเสร็จแล้วลงเวทีแล้วไปสวัสดีเจ้าของร้านเขาเตรียมของขวัญไว้ให้ บอกเลยไหมเขาจะได้หา คำวอนก่อนลาใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวอีกสองเพลงสุดท้ายแถมให้แล้วกันนะครับผมตามคำขอนะจ๊ะ สามสิบยังแจ๋วแล้วกันนะครับผม
บอกแล้วบอกแล้ว
รอบจะให้สามสิบก็พอครับแม่แม่จะได้อยู่อยู่กับผมนานๆครับ เจ็ดสิบแล้วครับอ่ะได้ครับแม่ แปดสิบใช่ไหมครับ ที่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบอ่ะทำไมคีย์มัน <laughs> ก็ ขอเอาของยอดรักก็ได้ครับผม ของของยอดรักก็ได้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเวอร์ชั่นเพลงแป๊บหนึ่งนะครับผม สักครู่นะครับ อ่ะสามสิบยังแจ๋วครับ อ่ะสักครู่นะครับผม
ใจเย็นๆเดี๋ยวคอยแป๊บนึงแกแป๊บนึงกำลังหาคีย์อยู่ค่ะ
อ่ะรอรอ
กำลังหาคีย์อยู่ค่ะ
โอเคครับอันนี้ของจริงแล้วครับผมมา พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวยยังติ่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว อาสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนเจ็ดสิบ โอ้ยแม่แก้มแปดหยิบ แปดสิบทำไมยังสวย อ่ะอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว เฮ้เฮ้ ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว เจ็ดสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าทีบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนห้าสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ เจ็ดสิบแปดสิบดูสิยังสวย อ่ะไปเพลงต่อไปกันเลยนะครับผมเพลงสุดท้ายนะครับผมคำวอนก่อนลานะครับ